ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น One Piece Second Dream นะครับ แล้วก็จะมาบอกด้วยนะว่าในเกมนี้เนี่ยมันมี คลาสอะไรบ้าง แล้วก็สามารถเรียน subclass อะไรได้บ้างนะครับ เหตุผลที่ผมมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่า มีหลายๆคนถามว่าไอ้เกมนี้เนี่ย มันคุ้มที่จะซื้อมาหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเกมนี้กันให้ดูเลยนะครับ ว่าทำไมคุณถึงสมควรซื้อเกมนี้มาเล่นนะครับ หรือใครจะมาดูเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บไปคิดว่าควรซื้อเกมนี้หรือเปล่าก็ได้นะครับ เอาละครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเราก็มาเริ่มจากสิ่งที่ควรรู้กันเลยนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยเราควรมีความรู้อะไรก่อน ก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่แห่งนี้นะ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ผมได้อยู่เกาะแห่งหนึ่งในทะเลอันกว้างใหญ่นี้นะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมควรรู้เป็นอันดับแรกก่อนออกเดินทางเลยก็คือ ไอเกมนี้เนี่ยมันจะมีทะเลด้วยกันทั้งหมด สี่รูปแบบนะครับ ไม่ใช่สี่รูปแบบดิ จะบอกว่ามันมีทะเลทั้งหมดสี่ทะเลนะฮะ ก็คือ West Blue South Blue North Blue East Blue นั่นแหละครับ เหมือนในการ์ตูนเลย แล้วมันก็จะมี Grand Line ด้วยนะครับ แต่ว่า Grand Line เนี่ยเขายังไม่ add มานะครับ แล้วซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า Grand Line เนี่ย คนธรรมดาอย่างพวกเราไปไม่ได้แน่นอนนะครับ เราต้องแข็งแกร่งกว่านี้ก่อนนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ตอนนี้ผมยังเป็นแค่ไก่อ่อนอยู่นะครับ ผมยัง มี skill แค่ skill เดียวอยู่เลยนะครับ หรือก็คือ skill ของหนึ่งดาบนั่นแหละครับ ก็ เดี๋ยวเรื่อง skill อะไรพวกนี้เนี่ย เราก็มาต่อกันทีหลังนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาดูเกี่ยวกับ map กันก่อนนะ ไอ้ map เนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่เอาไว้ให้นะครับ ว่า map เนี่ย มันเป็นยังไง แล้วก็ผมก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่า map เกมนี้เนี่ยมันใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่ขนาดไหน ก็ลองเอาไปเทียบกับ Grand Piece นะครับ map ทั้งหมดนี้เนี่ย ทะเลเดียวเนี่ย ก็ น่าจะเท่า map Grand Piece แล้วมั้งครับ แค่ทะเลเดียวของเกมนี้นะ East Blue ของเกมนี้เนี่ย มันก็น่าจะ map หนึ่งของ Grand Piece ได้เลยนะ แล้วก็มาต่อกันที่อันดับที่สองนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมควรจะรู้เกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยก็คือมันมีสไตล์การต่อสู้นะครับ หรือก็คือ ไอ้พวกดาบอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมใช้หนึ่งดาบอยู่นะครับ มันก็จะเป็นสไตล์หนึ่งดาบนะฮะ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะใช้ดาบอะไรก็ตาม ไม่ดิ ไม่ใช่ดาบอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเป็นหนึ่งดาบเนี่ย มันน่าจะต้องใช้คัตลานะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเป็นซามูไรเนี่ย ท่านผู้ชมต้องไปหาซื้อคาตาน่านะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่ที่หนึ่งที่ให้ซื้อในเกาะนี้นะ ก็คือตรงนี้นี่แหละครับ ดาบคาตาน่าก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ราคาแค่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นดาบที่เอาไว้ใช้ไปเป็นคลาสซามูไรนะฮะ แล้วก็ คลาสมันมีทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ผมจะพูดให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับว่ามันมีคลาสอะไรบ้าง แล้วก็อาจจะขึ้นภาพให้ดูนะว่าคลาสมันเป็นยังไง ก็คลาสแรกที่ผมจะมาบอกก็คือคลาสหนึ่งดาบของผมนะครับ ผมมีแค่ skill เดียวนะฮะ ผมจะใช้ให้ดูนะครับว่า skill แรกของหนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ skill แรกของหนึ่งดาบมันก็จะเป็นการกดตัว Q นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันเป็น skill guard break นะครับ มันมีประโยชน์มากนะครับ มันเป็นการที่เราสามารถกดใช้ได้ตอนศัตรูของเราเนี่ย กดตัว F ค้างหรือว่ากดบล็อกนั่นเองนะครับ เราไม่ต้องทำ guard break โดยการกระโดดแล้วก็ตีนะ แบบนี้เนี่ยมันช้านะครับ เราสามารถโดน cancel ได้ แต่ถ้าเกิดเรากดตัว Q เนี่ย มันก็จะ guard break เหมือนกันนะ เราไม่ต้องกระโดดตีเลยครับ แล้วก็สไตล์ต่อไปก็จะเป็นสองดาบนะครับ ซึ่งผมใช้ให้ดูไม่ได้นะ เพราะผมไม่ได้เรียนสองดาบ ผมมาสายหนึ่งดาบแล้ว ก็ท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วล่ะนะครับ ว่าสไตล์มันก็ไปได้แค่สไตล์เดียวนั่นแหละครับ มันไปหลายสไตล์ไม่ได้นะ แล้วก็ต่อจากสองดาบก็จะมีสามดาบนะครับ ไอ้สามดาบเนี่ย damage จะแรงที่สุดนะฮะ skill ก็จะเป็น skill เอ โอ อี เกือบหมดเลยนะครับ หรือว่า skill ที่มันเป็น area นั่นแหละครับ เอาง่ายๆยกตัวอย่างก็คือ skill ทอร์นาโดนะครับ ที่มันหมุนตัวแล้วก็มีคลื่นทอร์นาโดออกมานะ นั่นก็เป็นหนึ่งใน skill ของสามดาบนั่นเองนะ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็น rapier นะครับ เป็นคลาส ดาบชนชั้นสูงนะ เขาจะเอามือไกวหลังอย่างนี้นะ ผมดูก่อน เผื่อผมยังมีอาวุธที่มันเหมือน rapier อยู่นะครับ เอ้ย ผมไม่มีนะ แต่ว่าเกาะนี้มีให้ซื้อก็ไม่ต้องห่วง อันนี้เนี่ย มันจะเป็นอาวุธของเผ่าดีวาร์ฟนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมผมซื้อได้นะ ดูนะ rapier เนี่ย ท่าถือของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนของนิดเดิลเลยนะ เนี่ยเวลาตีมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และนั่นก็เป็นคลาสทั้งหมดของคลาสดาบนะครับ แล้วมันก็ยังมีซามูไรด้วยอีกอันนึงอย่างที่ผมพูดไปตอนแรก ซามูไรก็จะต้องใช้คาตาน่านะ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับ เป็นสไตล์เหมือนกันนะครับ แต่รอบนี้เนี่ย มันจะเป็น อะไรอะศิลปะการต่อสู้นะฮะ มันจะไม่ใช่พวกดาบอะไรพวกนี้ มันจะเป็นพวก boxing แล้วก็ขาดำของซันจินะครับ จะเป็นการใช้ขาเตะ แล้วก็จะมี Dragon Fist นะครับของซาโบที่ทำมือเป็นมังกรนะครับ เกมนี้ก็มีนะ เป็นสไตล์ที่เท่ที่สุดแล้วมั้งครับ เพื่อนผมมีนะ แต่ว่าเขาออกเรือไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นั่นก็เป็นสไตล์ทั้งหมดนะครับ ของเกมนี้ จะเห็นได้ว่าสไตล์ศิลปะการต่อสู้มันจะมีแค่สามอันเองนะครับ เขาก็น่าจะ add มาเพิ่มนะ ในภายหลัง แล้วก็มาต่อในสิ่งที่คุณควรรู้ข้อที่สี่ของเกมนี้นะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ย มันจะมีเผ่าต่างๆนะครับ ผมก็จะดูนะว่ามันมีกี่เผ่า ดูได้เลยนะครับ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเผ่านะครับ มันจะมี Human Skypiea แล้วก็ Fishman Cyborg Mink Dwarf Giant อะไรพวกนี้นะครับ ครบเจ็ดเผ่าพอดีเลยนะ ผมก็จะมาบอกให้นะว่าเผ่าต่างๆ เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ ก็คนนั้นน่ะ เห็นไหมฮะเขาเป็น Giant นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเขาสูงมากนะ ก็ขึ้นชื่อของมันเลยนะครับ Giant ก็คือยักษ์นั่นแหละนะ เป็นเผ่าคนยักษ์ในโลก One Piece นะครับเขาจะตัวสูงกว่าคนปกตินะครับ อย่างที่เห็นทุกคนเห็นส่วนสูงผมไหมสูงสูงผมเนี่ย มันแค่ห้าจุดห้าเองนะครับอ้าวผมอายุเพิ่มแล้วเนี่ยว่า ตอนแรกมันแค่ห้าจุดสามนะ ก็นั่นแหละครับ เนี่ยผมสูงแค่ห้าจุดห้านะ แต่ Giant ปกติเนี่ย มันจะสูงประมาณสามสิบขึ้นนะ คนนั้นน่ะเขาสูงแค่ยี่สิบแปดนะครับ เพราะว่าเขายังอายุแค่สิบสองนะ จะเห็นได้ว่าผมอายุสิบสี่แล้วเนี่ย ผมยังเตี้ยกว่าเขาตั้งเยอะนะห้าจุดห้า คนนั้นเขาเกิดมายี่สิบแปดเลยนะ เพราะว่าเขาเป็น Giant นั่นเองนะ แล้วก็ไอ้เผ่าที่ดีที่สุดที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเผ่า Mink นะครับ ไม่ก็ Giant เพราะว่า Giant เนี่ย hitbox มันใหญ่มากนะครับ จะเห็นดาบของเขาได้เลยนะ ว่าดาบมันยาวขนาดไหน มันก็ตีไกลตามดาบของมันเลยครับ Giant เนี่ย สุ่มได้ไม่ยากครับ Giant สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอกาสได้เยอะมากครับ เกมนี้ถ้าเกิดจะ reroll เผ่าใช้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะ แล้วก็ระวังกันด้วยนะไอ้ตรงเรากด reroll เนี่ย ถ้าเกิดเรากดไปแล้วเนี่ย มันจะ reroll stat เราไปทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้ reroll แค่เผ่า มันคือการเริ่มใหม่เลยนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครจะ reroll เนี่ยก็เตรียม Robux ไว้เยอะๆ reroll รอบเดียวเอาเผ่าที่อยากได้ไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องมา reroll ซ้ำไปซ้ำมาเริ่มเล่นใหม่ซ้ำไปซ้ำมานะครับ แล้วก็ผมจะบอกให้นะครับว่าเผ่าที่ถึกที่สุดของเกมนี้ก็น่าจะเป็นไซบอร์กนะครับ ถ้าไม่เทียบกับ Giant นะ Giant มันเลือดเยอะเฉยๆนะครับ มันก็ถือว่าเป็นความถึกได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นไซบอร์กแล้วคุณเลือดเท่า Giant เนี่ย คุณก็จะถึกกว่า Giant นะครับ ผมถึงบอกนะฮะว่าความถึกกับความเลือดเยอะเนี่ยมันต่างกันอยู่นะไซบอร์กเนี่ยมันจะโดนตีแล้วเลือดลดน้อยนะครับ แต่ว่า Giant เนี่ยมันจะเลือดเยอะนะครับ แต่มันจะโดนตีเท่าเผ่าอื่นนั่นแหละนะ ก็เข้าใจกันง่ายๆนั่นแหละครับ เข้าใจง่ายๆก็คือ ไซบอร์กมันจะมีเกาะนั่นเองครับ แล้วส่วนเผ่าสกายเปียนเนี่ยมันทำอะไรได้ เผ่าสกายเปียนเนี่ยจะสามารถปลดล็อกเดินชมจันทร์ได้นะครับ เป็นอัปเกรดของเผ่ามันนะ แล้วก็ผมลืมบอกไปเลยใช่ไหมครับ ไอเกมนี้เนี่ยแต่ละเผ่ามันจะมีอัปเกรดของตัวเองนะครับ อัปเกรดของมิงเนี่ย อัปเกรดของมิงอัปเกรดแรกเนี่ยมันต้องใช้เวลสิบนะครับ แต่ว่าผมยังเวลหกอยู่ก็เลยยังไม่สามารถอัปเกรดได้นะ อัปเกรดแรกของมิงจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ เหมือนเป็นการตะครุบคนนะครับ แต่ผมยังไม่มีเลยยังใช้ให้ดูไม่ได้นะครับ แล้วก็อัปเกรดแรกของไจแอนจะเป็นการทำให้เดินเร็วขึ้นนะ อัปเกรดแรกของไซบอร์กจะเป็นการให้แขนเหล็กทำให้ต่อยแรงขึ้น หรือว่า damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้กระดาบเนี่ย damage ดาบมันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะฮะ แล้วก็สกายเปียเนี่ยอัปเกรดแรกผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะทำให้ regen เร็วขึ้นมั้งครับ แล้วก็อัปเกรดแรกของดีวาร์ฟอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะวิ่งเร็วขึ้น แต่ของฟิตแมนเนี่ยจะทำให้ว่ายน้ำเร็วขึ้นมั้งครับ ไม่ก็ทำให้อยู่บนบกได้นานขึ้น เพราะว่าฟิตแมนเนี่ยผมลืมพูดถึงไปเลยนะฮะ มันจะมีหลอดอากาศตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดหลอดอากาศของฟิตแมนหมดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันหมดเนี่ย แล้วเขาขึ้นมาบนบกเนี่ย เขาจะเดินช้าแบบเดินช้ากว่าคนอื่นเขานะ เพราะว่าเขาเป็นฟิตแมน เขาสมควรจะลงไปอยู่ในน้ำนะครับ ไม่ควรขึ้นมาบนบกเลย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ฟิตแมนเนี่ยมันสมควรจะอยู่ในน้ำนะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอฟิตแมนเนี่ย แล้วเห็นเขาว่ายน้ำอยู่ ผมก็แนะนำว่า อย่าลงตามไปเลยครับ มันเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายมากกว่านะ ตามฟิตแมนไปสู้กับมันในน้ำเนี่ย เพราะว่าเขาจะได้เปรียบมากนะครับ คนปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเดินลงไปในน้ำเนี่ย เราจะมีหลอดหายใจใช่ไหมครับ อย่างที่เห็นแต่ฟิตแมนเนี่ย หลอดหายใจเขาจะไม่ลดนะ มันจะเต็มหลอดตลอดเวลาเลย ตอนอยู่ในน้ำเนี่ย แต่มันจะลดตอนเขาขึ้นบกแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันลดตอนขึ้นบกเนี่ยเขาก็ไม่ตายอยู่ดีครับเขาเลือดไม่ลดด้วยเขาแค่จะเดินช้าบนบกเฉยๆนะ แต่มันต่างกันกับเรานะ ถ้าเกิดเราลงมาอยู่ในน้ำนานๆเนี่ยจนมันหมดหลอดเนี่ย เลือดเราจะลดลงไปเหลือประมาณ กระติ๋วเดียวนะครับ แล้วมันก็จะไม่ regen ด้วยฮะ เหลือแค่นั้นแหละ จนกว่าเราจะขึ้นบกมา regen หลอดอากาศของเรานะ แล้วก็สิ่งที่ท่านผู้ชมควรรู้เป็น อย่างต่อไปก็คือ ระบบค่าหัวเกมนี้เนี่ย เห็นตรงนี้ไหมครับ ระบบค่าหัวของมันเนี่ย จะสามารถเอาไปเรียน skill ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไอ้ skill ของ Fighting Style แต่ละอันเนี่ย ไอ้เกมนี้มันใช้ค่าหัวเป็นหลักนะครับ กับเวล ในการเรียน skill ที่สองเนี่ยผมยังเรียนไม่ได้เพราะว่ามันต้องเวลสิบนะครับ แล้วเวลมันได้จากการเปิดกล่องจากเกาะต่างๆ แล้วก็จากการฆ่าคนนะครับ นั่นก็เป็นวิธีการเก็บเวลแบบ basic basic นะฮะ แล้วส่วนถ้าเกิดมีคนอยากรู้จริงๆเนี่ยว่า skill ต่างๆมันอยู่ไหนเนี่ย ผมก็จะทำคลิปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมทำไปก็ไม่น่ามีใครดูนะ เพราะว่า คนไทยเนี่ยยังไม่มีใครเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำเกมนี้ให้นะครับ เผื่อท่านผู้ชมอยากเล่นจะได้ซื้อมาเล่นกันได้นะ แล้วก็วิธีการเก็บค่าหัวง่ายๆนะครับ ก็คือไอ้เกมนี้เนี่ย แต่ละทะเลเนี่ยมันจะมีสี่ทะเลนะครับ ทะเลหนึ่งเนี่ยมันจะมีเกาะเกาะหนึ่งที่มีธงให้เราสามารถขึ้นไปยึดได้ แล้วก็ไอ้ธงนั้นเนี่ยมันจะให้ค่าหัวเราทุกๆสิบนาทีนะครับ ท่านผู้ชมสามารถดูเวลาตรงคอมตัวเองได้นะ มันจะให้ทุกๆเลขศูนย์ครับ ไม่ว่าเซิร์ฟมันจะสร้างตอนไหนมันก็จะให้ทุกๆเลขศูนย์นะครับ ค่าหัว ก็คือสมมุติตอนนี้เป็นเวลาหกโมง หกโมงหกนาทีนะครับ ถามว่าเราจะได้เงินจากธงตอนไหน แล้วก็ค่าหัวจากธงตอนไหนใช่ไหมครับ มันก็จะได้ตอนหกโมงสิบนาทีครับ มันทุกๆสิบนาทีเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะได้ประมาณแบบอย่างที่ผมบอกไปนะ มันจะได้ตอนหกโมงสิบ หกโมงยี่สิบ หกโมงสามสิบ แบบนี้นะครับ เข้าใจง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าเซิร์ฟมันจะสร้างตอนไหนมันก็จะให้ทุกๆเลขสิบนะครับ เลขศูนย์ก็ได้นะ หกโมงเป๊ะ หกโมงสิบนาที หกโมงยี่สิบนาทีนะครับ ทุกๆสิบนาทีเลย แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะไม่ชอบใจก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าปกติท่านผู้ชมเล่นเกมแนว One Piece เนี่ย ท่านผู้ชมก็ต้องแบบอยากจะใช้ผลปีศาจกันใช่ไหมฮะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นเกมแนว One Piece เสมือนจริงนะ โอกาสที่ท่านผู้ชมจะได้ผลปีศาจเนี่ยมันก็เลยยากหน่อยนะ เพราะว่าไอเกมนี้เนี่ยเวลาเขาจะ drop ผลปีศาจเจ้าของเกมเขาจะเป็นคน drop นะครับ แล้วมันไม่ได้ drop ที่พื้นด้วยนะ ถ้าเกิดเขา drop มาแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสการได้จากการเก็บผลไม้บนต้นไม้นั่นเองนะ กดคลิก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 ไปนะครับ ถ้าเกิดเรากดไปเนี่ย เราดวงดีมันก็จะมีโอกาสออกมาเป็นผลปีศาจให้ แล้วก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดใครที่ได้ไปเป็นคนแรกเนี่ย เขาก็จะได้ผลปีศาจไปเลยนะครับ แล้วผลปีศาจมันมีได้แค่คนเดียวในเกมไง ต่อผลน่ะ สมมติมีคนได้ผลกุระไปแล้ว คุณก็หมดสิทธิ์ได้ผลกุระแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรไปขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดไอคนที่มีผลกุระเนี่ย มันโดน wipe stat หรือว่าโดนเริ่มใหม่นั่นแหละครับ โดนผลปีศาจออกเนี่ย มันก็จะกลับไปอยู่ในวงจรการหาใหม่ได้นะ หรือก็คือถ้าเกิดเขาเอามา drop อีกรอบเนี่ย คุณก็สามารถเข้าไปเก็บผลปีศาจบนต้นไม้เนี่ย แล้วก็อาจจะดวงดีได้ผลกุระมา แล้วก็เอาไปกินแล้วก็มันก็กลายเป็นของคุณก็ได้ครับ นั่นแหละ แต่ว่าเกมนี้เนี่ย ผมว่าผมก็ไม่น่าจะได้กินผลปีศาจนะ เพราะว่ามันเป็นแนวแบบยังไงอ่ะ เหมือนเป็นเกมแนวลิงก์ซ้อนนะครับ ไม่ใช่แนวลิงก์ซ้อนดิ มันจะเป็นแนว combat นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ เวลาการต่อสู้ของเกมนี้เนี่ย มันจะใช้ดาบสู้กันนะ เดี๋ยวผมจะสู้กับคนนี้ให้ดูนะ มันสามารถกด F block ได้นะ ผมจะลองสู้กับเขาให้ดูนะครับ นี่นะ แต่สู้กับใจแอนมันก็จะยากหน่อยนะ เพราะว่าดูดิดาบเขาตีไกลมากนะ ผมจะลองดูนะครับโอ้ย เนี่ยเขาการเบรกเราได้ไกลมากเลยนะครับใจแอนเนี่ย ถ้าเกิดเราเจอใจแอนที่เล่นเป็นเนี่ยมันก็จะสู้ยากนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับไอเกมนี้เนี่ย มันก็จะเป็นแนวแบบนี้นะ ผมแนะนำเลยถ้าเกิดเจอกับใจแอนก็อย่าไปสู้นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอคนปกติวันนั้นเนี่ยก็เข้าไปฟันมันได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นคนธรรมดาแบบเรานะครับคนตัวเตี้ยนะ ดูนะครับเราสามารถ combo มันอย่างนี้ได้ครับตีแม่งเลยตีไม่โดนนะครับ เอ้า แล้วก็ก่อนจบคลิปเนี่ยผมจะลองหนึ่งหนึ่งกับ เพื่อนของผมที่เขาเป็นหมัดมังกรให้ดูนะครับคนนั้นแหละเขาเรียนสไตล์หมัดมังกรมานะครับ ไอ้โง่ตี ก็ลองดูกันได้นะครับ คนนั้นเนี่ยเขาเป็น fighting style fighting style แบบไอ้นี่นะครับ อะไรเรียกว่าอะไรนะ วิชาการต่อสู้อะไรสักอย่างนะจำไม่ได้นะดูนะ เขาจะบล็อกเรานะเวลาเราเข้าไปตีเนี่ยมันจะเป็นแนว skill play นะเกมนี้ไม่เน้น stat สักเท่าไหร่นะครับ อุ๊ยเห็นไหมครับเขา guard break ผมนะครับ นี่นะ ก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจดีนะครับ แล้วเราฆ่าคนเนี่ยเราก็จะได้ค่าหัวของเขานะครับ อุ๊ย นี่นะ อย่างที่เห็นนะครับ เกมนี้เนี่ย stat มันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่หรอกครับถ้าเกิดเราเล่นเก่งเนี่ยเราก็สามารถฆ่าคนโหดได้นะครับ ดูดิเขาจะ guard break ผมอย่างเดียวเลยนะการกระโดดตีเนี่ยมันเป็นการ guard break นะครับ อุ๊ย เออเกมนี้มันมีปืนด้วยนะครับอย่างที่เห็นเขาควักปืนออกมายิงผมรัวๆเลยนะ ไอเกมนี้เนี่ยมันเป็นแนวเกมโจรสลัดสลม <laughs> เสมือนจริงนะครับอย่างที่เห็นนะแล้วปืนมันยิงได้รัวๆได้หรอว่าไอเชี่ยนี่ ดูนะครับมันสแปมปืนแล้วฮะ เพื่อนจังไรครับโอ้ย คูณดาวมีหรือเปล่า ดูนะครับ อ่ายังไม่หยุด แต่ว่ามันยังไม่ตาย ก็นั่นก็เป็นการต่อสู้ของเกมนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะมันเป็นแนว skill play นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราตายเนี่ยเราก็จะเสียค่าหัวอย่างที่เห็นนะครับค่าหัวผมลดไป สองพัน นะแล้วก็เราก็จะเสียเงินด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะไปสายสไตล์การต่อสู้แบบหมัดเหมือนเพื่อนผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ฝึก muscle เอาไว้นะครับหรือว่าอันนี้นั่นเองนะ ผมไม่มีนะครับ อย่างที่เห็นผมมีน้อยมาก เพราะว่าผมใช้ดาบมันไม่จำเป็นเท่าไหร่ต่อดาบนะ ผมเลยไม่ต้องฝึก ดาบมันตีแรงอยู่แล้วนะครับ โดยไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อ muscle เอาล่ะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเกมนี้นะครับ แต่มันก็ยังมีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาผจญภัยในโลกใบนี้ แล้วก็ ไปหาเอาเองนะครับว่ามัน มีอะไรให้รู้อีกเยอะแยะนะครับ จริงๆเนี่ยผมแค่มาสอนเรื่อง basic ของเกมเลยนะครับ ให้ไปตัดสินใจกันดูนะครับว่า ไอ้เกมเนี่ยมันคุ้มค่ากับการซื้อหรือเปล่า สองร้อยห้าสิบ Robux เนี่ย แต่ผมว่ามันสนุกดีนะครับ ส่วนตัวเนี่ย ถึงเซิร์ฟเอเชียคนมันจะน้อยไปหน่อยก็ตามนะครับ แต่ว่ามันเล่นหนุกดีครับ ผมแนะนำเลยนะเกมนี้ แล้วก็มีคนมานะครับดีวาร์ป เดี๋ยวก่อนจบคลิปเรามาตบดีวาร์ปกันให้ดูนี่ก็มานะ มาสองคนนี่นานะ เดี๋ยวผมลองโดนลุมให้ดูเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นเก่งจริงเนี่ย เราก็จะสามารถชนะการ สอง วี หนึ่ง ได้นะครับ ลองดูเลย ถ้าเขาไม่หนีเรานะครับ เราจะฆ่าเขาให้ดูนะ อุ๊ย คนนี้เขามี ไม่ใช่เด็กคนนี้มันฟิชชี่นะเขาใช้ combat ของฟิชชี่เลย ทำไมเขายืนอยู่เฉยๆแล้วเขาพิมพ์อะไรอยู่ อย่างที่เห็นนะ ไอ้พวกนี้เนี่ย มันจะเป็น อุ้ยใครยิงปืนใหญ่วะ มีคนมาอีกแล้ว อุ้ยใจแอนนะครับ สวยละ ไปแล้ว ผมไม่สู้แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนว เหมือน Rogue เลยนะครับ roguelite อย่างที่เห็นนะครับ ผมไม่อยากตายอะไรมากในเกมนี้นะ มันเสียค่าหัวนะ และการเสียค่าหัวก็หมายความว่าผมจะไปเรียน skill ได้ช้าเดได้ช้ากว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ยอมตายแน่ๆครับบอกเลย แล้วมันก็มีระบบฮาคิด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องนั้นวันหลังแล้วกัน เพราะมัน advance ไปกว่านี้แล้ว มัน advance แล้ว advance แบบ ท่านผู้ชมยังไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดมันมีประโยชน์สำหรับใครเนี่ย ก็ลองกดไลค์กันเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ มันมีคนยิงปืนใหญ่ไม่หยุดเลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็คอยดูกันได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ